อ่าฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็มา train NJ Transit again นะคะ อีกแล้วอีตั๋วใบนี้มันมาอีกแล้วนะคะ
<laughs>
จากที่เราบอกว่าเราจะได้กลับไหมนะคะคือรถมันไม่มา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่รถ
มันมาแต่มันไม่ใช่สายที่เราจะกลับได้
สถานีรถไฟแล้ว
ก็คือว่าเราต้องนั่งมาลงที่ปลายสายหนึ่งแล้วก็นั่งรถไฟกลับไปพาวิสันบีช
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Asbury Park
ใช่ ซึ่งมันก็จะมีสองฝั่งนะคะ
ซึ่งของเราเยอะมาก
มันมีรถไฟสองฝั่ง คือฝั่งนู้น
จะไปนิวยอร์ก
จะไปนิวยอร์กนะคะ แต่ถ้าฝั่งนี้ก็คือจะไปเบเฮดซึ่งมันจะผ่านพาวิสันบีชที่เราจะลงนะคะ ตอนนี้เราก็รอรถไฟค่ะ คือฝั่งนั้นอะเขาไปกันหมดแล้วไม่เหลือใครเลย
มัน ไม่มีใครเลยอ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนนะคะ ทั้งหมดนี้
ใช่น่ากลัวอยู่นะ
ดูไม่เหลือใครเลยจริงๆ แบบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่จะมาตอนไหนนะคะ เพราะว่า
น่าจะทุ่มครึ่งนะ
บอร์ดที่มาตั้งฝั่งนี้ก็เป็นบอร์ดที่จะไป
ที่เห็นแล้วอะประมาณทุ่มครึ่งค่ะ
บอร์ดที่จะไปนิวยอร์กมาตั้งฝั่งนี้เพื่อ
มันตั้งผิดค่ะ
บ้าบอมากเลย
เราต้องรออีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
แต่ว่าถ้าเกิดรถไฟมาแล้วก็ขึ้นทันทีค่ะ ไม่รู้มันไปไหนเราก็ขึ้นค่ะ
เฮ้ยเราก็จะ
ไม่รู้เราจะได้กลับบ้านไหม
<laughs> ขอจบก่อนนะคะ เดี๋ยวแบตมันใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีตอนที่ได้ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ
ค่ะ